วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูเครื่องเจียรนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับตัวนี้ครับ ช่วงที่เขาจัดโปรนะครับ ว่าจะทำรีวิวครั้งนึงละนะครับแต่ไม่มีเวลานะครับแต่ว่าแกะเช็คดูละว่าด้านในโอเคนะครับก็เลยเก็บไว้ก่อนวันนี้ ว่างนะครับก็เลยมาทำรีวิวให้ดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อหินเจียนะครับที่ว่าราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะครับไม่เกิน 1,000 บาทแต่ว่า เนื้องานดีๆนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ ร้านนะครับเขาแถมเสื้อนะครับเนี่ย ร้านนะครับ เขาแถมเสื้อให้มา1ผืนนะครับ นี่คือคุยกันแล้วนะครับ ว่าขอเสื้อนะครับ ร้านเขาก็ใจดีนะครับ ได้เสื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไซส์ L นะครับตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับเป็นไซส์ L ถ้าเราตัวโตเราก็คุยกันในแชทนะครับที่ ลาซาด้า ตรงร้านนะครับแล้วก็ สามารถเลือกไซส์ได้นะครับนี่ผม เขาให้ตัว L มา เสื้อก็สวยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เครื่องมือช่างไฟฟ้า นี่คือของแถมชิ้นแรกนะครับที่ได้มานะครับเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ อย่างแรกเลย เครื่องมือช่างไฟฟ้า kress ผ้าดีนะครับตัวนี้ผ้าดีนะครับเสื้อตัวที่เขาแถมมาผ้าดีมากนะครับ ทีนี้ก็เก็บผ้าก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาแถมมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ ตลับเมตรนะครับสแตนเล่นะครับ นี่ครับ2 เมตรนะครับตัวนี้2 เมตรแบบพกพาได้นะครับเห็นไหมครับกระทัดรัด หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ก็ มาดูด้านในเขาก็ห่อหุ้ม รองพื้นมาด้วย ไอตัวนี้ครับ bubble อย่างดีนะครับแต่ผมแกะเช็คดูแล้วนะครับที่แรกเขาจะห่อมาเลยนะครับแต่ผมเอา เก็บไว้ก่อนนะครับไม่มีเวลารีวิว ต้องใช้เวลาหน่อย วันนี้ว่างพอดีนะครับเขาจะหุ้มมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเขาจะหุ้มตัวเนี้ยหุ้มกล่องด้านในมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีบินมีอะไรมาให้นะครับ นะครับ ด้านในนี่ก็ อันนี้ก็เป็น อยู่ในกล่องนะครับ อันนี้เป็นไอตัว ที่ล็อกใบนะครับมีล็อกใบที่จริงมันอยู่ในกล่องแต่ผมเก็บไว้ก่อน เขา ใส่ในแบบนี้มานะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องนะครับ พอดีแบต มันจะหมดนะหรือว่ามันน่าจะร้อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชใหม่แล้วกันตะกี้มันดับไป อ่ะมาละนะครับ รู้สึกว่าอากาศมันร้อนเวลาเราเปิด ทำการถ่ายทำด้วยกล้องมือถือเนี่ยมันชอบดับ ตัวนี้นะครับกล่องเขาจะเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ กล่องสีน้ำตาลตัวหนังสือสีแดงตัดดำนะครับตัวนี้ขนาด100มิลลิเมตรนะครับก็แถวบ้านเราก็คือเรียกว่าเครื่องเจียร์4นิ้วนั่นเองนะครับตัวนี้760วัตต์ ตัวนี้ก็ รับประกันนะครับน่าจะประมาณ เห็นตัวนี้เขาบอกว่า6 เดือนนะครับ6 เดือน แต่ไม่รู้ว่าช่วงหลังนี่เขาจะเพิ่มการันตีจากทางร้านหรือเปล่าเพราะบางร้านก็ให้1 ปีนะครับบางร้านก็ให้1 ปีคุยกันว่าประมาณ1 ปีเขาก็จะเพิ่มจากตัวกล่องจาก6ก็เป็นอีก6ก็เป็น1 ปีไปเลยนะครับ เพราะว่าสินค้าเขามีคุณภาพอยู่แล้วนะครับการเพิ่มระยะเวลารับประกันนี้ก็คงไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับของแบบนี้มันไม่ได้เสียง่ายๆนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับสวยนะครับกล่องมาดูกล่องก่อนสวยงามมากนะครับตัวนี้กล่องเครื่องมือช่าง kress ผลิตภายใต้การดูแลของบริษัทนะครับ นี่เลยนะประเทศเยอรมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ ไม่ถึงพันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ800กว่าบาทนี่แหละ700-800กว่าบาทนี่แหละช่วงนั้นอ่ะมันมีเป็นช่วงๆนะครับแต่ละช่วงราคามันก็ไม่เท่ากันนะครับ โดยรวมก็ประมาณสัก700-800นี่แหละนะครับคร่าวๆนะครับแต่ของแถมนี่จัดเต็มทั้งเสื้อทั้งตลับเมตรได้มาเลยนะครับ มาดูด้านในก็เขาก็จะมีตัวนี้ให้ตัวนี้ก็พื้นๆก็ จะเป็น ประแจขันล็อกใบนะครับ ความหนาก็พอดีพอดีเนี่ยนะครับตัวนี้ ไม่บางและไม่หนาจนเกินไปก็พอได้นะครับตัวนี้พอได้ ส่วนตัวนี้ นี่เลยนะครับ บัง ตัวบังใบ สวยนะครับ แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงอยู่ นี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นคู่มืออะไรของเขาต่างๆนะครับ รับประกันใบรับประกันต่างๆของเขานะครับ เราก็ จะกรอกจะส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าติดต่อทางร้านที่เราซื้อมาก็ได้ครับ ถ้าซื้อจาก ลาซาด้า ก็ติดต่อ ลาซาด้า ก็ได้หรือว่าจะติดต่อ ศูนย์เลยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับตัวนี้รับประกัน6 ปี รับประกัน6 เดือนนะครับผู้พูดผิดนะครับ6 เดือน แต่ว่าทางร้านน่าจะให้เป็นประมาณ1 ปีแต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ เป็นการรับประกันเพิ่ม นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับตัวนี้ก็มือจับนะครับมือจับก็ทำมาได้ดีนะครับตัวนี้หนานะครับ ตัวนี้หนา สำหรับใครที่กำลังหาเครื่องเจียร์ราคาไม่เกินพันนะครับ ประมาณ 700-800 นะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้เนื้องานดีมากนะครับตัวนี้ เรื่องทนไม่ทนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทดสอบนะครับมันคุยยากนะครับเครื่องเจียร์เนี่ย ตัวไหนจะทนขนาดไหนเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับแต่ว่าเรามาดูครั้งแรกเราก็ต้องดูเนื้องานนะครับต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เครื่องเจียร์เนี่ยถ้าเป็นไม่ใช่โนเนมจนเกินไปเนี่ยมันทำมาก็คือพอได้นะครับตามที่ใช้มาก็ประมาณ 1-2 ปีก็ส่วนใหญ่ก็ต้องได้เปลี่ยนฐานนะครับถ้าเราเจียบ่อยๆนะครับเราเจียบ่อยๆตัวนี้ก็มาดูเนื้องานกันนะครับตัวนี้สายไฟนะครับตัวนี้เขาก็ ถ้าจะเทียบสายไฟกับเจ้าพวก แบรนด์หลักๆบางยี่ห้อนะครับ สายไฟตัวนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้เจ้า มากิต้าตัวท็อปๆนะครับที่ผมซื้อมานะครับก็สายของเจ้ารุ่นเนี้ย มันจะเล็กกว่าไปนิดนึงเพราะมากิต้า ตัวท็อปๆเนี่ยเครื่องเจียร์เนี่ยมันจะอ้วนนิดนึงแต่สายของเจ้าตัว เครื่องเจียร์ตัวเนี้ยยี่ห้อ kress เนี่ย สายมันก็จะพอๆกับ เท่าที่ผมดูนะครับ มันจะเหมือนกับ ฮิตาชิแล้วก็ หลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นนะครับก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าได้มาตรฐานอยู่นะครับตัวนี้ ไม่เล็กจนเกินไปถือว่าโอเคอยู่หนาอยู่นะครับตัวนี้หนาอยู่นะครับหนาอยู่ แต่จะเล็กกว่ามาคิต้าตัวท็อปไปนิดนึงนะครับนี่ครับโดยรวมนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเลือกสวิตช์ท้ายเพราะผมชอบนะครับส่วนใครชอบสวิตช์ข้างมันก็มีนะครับแต่ทีนี้ ผมถนัดผมชอบด้านท้ายเพราะว่าเวลามันเสียมาอะไรเนี่ยชอบ เปลี่ยนสวิตช์อะไรก็ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบสวิตช์ด้านข้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ คนใช้และความชอบของแต่ละคนนะครับอันไหนดีกว่าอะไรเดี๋ยวไปคิดตัวเองนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบด้านท้ายเพราะว่า มันดูแลรักษาง่ายหาอะไรง่ายสำหรับผมนะครับ แกะเปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับถ้าอะไรมันไม่มีแล้วก็เทียบใส่ก็แค่ปิดเปิดก็คือจบนะครับส่วนด้านข้างบางทีบางรุ่นนะครับบางยี่ห้อมันก็หาอะไรยากก็เลยไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเล่นนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ทีนี้ก็มาดู body นะครับ body จะจับถนัดนะครับ ก็คือ เกือบรอบมือเลยนะครับถือว่าโอเคไม่อ้วนจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับนี่ครับก็ถือว่าพอดีอยู่แล้วก็น้ำหนักก็พอได้นะครับตัวนี้ น้ำหนักก็พอได้ตัวนี้ เนี่ยน้ำหนักก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมไปชั่งมาชั่งดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ นะครับเดี๋ยวให้ลูกมือก่อนเอาชั่งมาหน่อยดิ เอาชั่งมาหน่อยเดี๋ยวผมให้แฟนเอาชั่งมาดูนะครับเพราะว่าเครื่องเจียร์เนี่ยบางยี่ห้อมันบางทีก็ มันเบาจนเกินไปไม่ใช่ว่าเบานะมันไม่ดีนะครับมันเป็นวิธีการเลือกคร่าวๆถ้ามันเบามันดูบอมบอมนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันบอมนะครับ นะครับก็คือว่ามันกวงเกินไปก็มันถึงก็ไม่ดีครับ นี่ก็กิโล ประมาณกิโล 5นะครับตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่กิโล5ขีดนะตัวนี้ ถือโอเคอยู่นะครับ ไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวล็อก ตัวล็อก ส่วนตัวนี้ก็ทำสีเนื้องานดีนะครับ ตัวกระโหลกตัวนี้ก็เป็นโลหะนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะ บางรุ่น ก็ยังเป็น พวกพลาสติกหรือว่า วัสดุที่มันไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เทคโนโลยีของแต่ละรุ่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นที่ผมบอกไปก็เป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นน็อตแฉกสวยงามตัวนี้สวยงามนะครับตัวนี้ แกนสวยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูลองฟังเสียงดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มันมีดีอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ มันมีกรองนะครับ กันฝุ่นนะครับกรองกันฝุ่นกันเศษอะไรที่มัน พอประมาณนะครับ มันไม่ถึงกับขนาด ละเอียดยิบแต่ก็ถือว่า สามารถกรองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ นี่คือ ความสวยอีกตัวหนึ่งที่ชอบครับ นะครับ ก็กันอะไรที่มันจะไปโดนแปรงถ่านต่างๆนะครับแต่ถามว่ากันร้อยไหมมันไม่ร้อยนะครับ มันก็ต้องมีรูระบายรูอะไรต่างๆ แล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวทุ่นมันจะเสียนะครับ มีทั้งสองด้านเลย นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้อะไรนะไอ้ตัวแปรงถ่านเนี่ย มันหาได้ไม่ยากนะครับ เราไปดูในเน็ตนะครับ อาจจะสั่งจากร้านที่เราซื้อมาก็ได้ หรือว่า เราก็ไป search ดูก็ได้ ราคาก็ไม่แพงนะผมไปดูก็หลักสิบนะครับ 30-40 บาทก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเราจะเลือก เกรดดีๆก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นพวก auto นะครับ แปรงถ่าน auto อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเราจะสั่งจากศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันแต่คงหาไม่ยากนะครับ ตัวนี้หาง่าย ไปดูในเน็ต ลาซาด้ากดขึ้นมาว่าแปรงถ่าน kress เนี่ยขึ้นเพียบเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์ในการเทียบรุ่นก็สามารถเทียบกับรุ่นอื่นๆดูได้นะครับ ถ้ามันตรงกันอะไรตรงกันมันก็ใส่ได้นะครับนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ทีนี้ก็มาดูตัวนี้ผมจะมาลองเสียบฟังเสียงนะครับ ลองเสียบฟังเสียงกัน โอ้โห ตัวนี้นะครับ แนวของการเวลาเราเปิดมันจะกระชากนิดนึงนะครับ มันจะดุเดือดนิดนึง เสียงถือว่าถามว่ารุนแรงสุดๆไหมก็ถือว่ามันไม่ได้รุนแรงครับ แต่ว่าเสียงมันแบบ ถ้าเป็นรถก็จัดจ้านนะครับ รถแต่งอ่ะปั๊บปั๊บอ่ะตัวนี้ นะครับ นะครับ ก็มีเสียงของระยะเฟืองเล็กน้อยเป็นธรรมดานะครับ ถ้ามันแน่นมันแน่นเกินไปมันก็บางทีอาจจะทำให้ร้อนจัดแล้วก็ฟิล์มเขาเรียกฟิล์มพวกฟิล์มจาระบีนะครับอาจจะเข้าได้ไม่ทั่วถึงนะครับ มันก็จะมีเสียงนิดหน่อย ก็คือมันดังแทบทุกรุ่นนะครับ ที่มันดังแก๊กๆเนี่ยระยะเฟืองนะครับ ระยะของเขา แต่ไฟแลบเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าหินเจียคือว่าเครื่องเจียบางรุ่นอ่ะที่ว่าของโหลๆอ่ะ200 100กว่าที่ว่าขายกันทั่วๆไปอ่ะคือของก๊อปปี้อ่ะหรือว่างานไม่เนียนอ่ะคือจีนเนี่ยแต่เป็นจีนเกรดโหลนะครับ นะครับเป็นจีนเกรดที่มัน โหลๆอ่ะแบบนั้นก็ไม่ไหวครับตัวนั้นก็ไม่ไหวนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่มีไฟแลบเลยนะครับตัวนี้ นะครับ แต่จากที่เคยลองของที่ว่าถูกๆหลายตัว ดูง่ายเลยตัวนี้ไฟแลบ แลบแล้วก็บางทีเหม็นไหม้เลยนะครับแต่ที่ถือว่าแจ่มนะ ครับ แต่ความ รุนแรงในการสตาร์ทนะครับถือว่าโอเคนะกระชาก นิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จับกับของอุ่นๆนะครับเพราะว่าของมันหมุนเนาะรอบมันจัดนะครับตัวนี้ ธรรมดานะครับ นะครับก็ตอนสตาร์ทก็มีกระตุกเล็กน้อยคือมันแรงนะครับ เนี่ยปึ๊กเนี่ยมันจะไปหน่อยนึงนะตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จากสเปคก็ ตัวนี้ก็700นะครับ60วัตต์นะครับตัวนี้760วัตต์ แล้วก็ 1,200 รอบนะครับ 12,000 รอบนะครับตัวนี้ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับพูดผิดครับ 12,000 รอบต่อนาที ก็ เป็นเครื่องเจียนะครับ4นิ้วนะครับที่ถือว่าน่าเล่นนะครับตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับตัวนี้ตัวให้ผ่าน ทุกอย่างเนียบหมดนะครับให้ผ่านนะครับก็ น้ำหนักดีนะครับเสียงหนักน้ำหนักดีเสียงหนักแน่นนะครับแล้วก็การจับต่างๆ ถนัดมือนะครับการออกแบบมาสวยหรูนะครับ สายไฟไม่ถึงกับเล็กจนเกินไปนะครับถือว่าเป็นสายไฟที่ได้มาตรฐานอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะลองจาก สายไฟยี่ห้ออื่นเป็นบางรุ่นก็แต่ก็เล็กกว่าไม่เยอะนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูเครื่องเจียนะครับ ในราคาไม่ถึงพันนะครับราคาประมาณ 700-800 นะครับขึ้นลงก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ลองมาใช้ดูนะครับ kress นะครับ kress รุ่นสวิตช์ท้ายนะครับก็ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ